48 โทรออกแล้วกด 1
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
สวยไม่อั้นสนับสนุนความสวยโดย ASADA Cosmetics เพียงหนึ่งคืนเท่านั้น
เอาละค่ะได้เวลาแล้วนะคะของเกมสวยไม่อั้นสนับสนุนความสวยโดยอัสดาคอสเมติกเพียงหนึ่งคืนเท่านั้นค่ะใครที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะคะเตรียมตรวจเตรียมให้พร้อมรอลุ้นใกล้ๆโทรศัพท์ของคุณเลยนะเพราะว่าอาจจะเป็นผู้โชคดีที่เราโทรติดต่อกลับไปตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกติกาของเราด้วยนะคะประโยคแรกเมื่อคุณรับสายคุณต้องพูดคำนี้ค่ะอัสดาคอสเมติกเพียงหนึ่งคืนเท่านั้นถ้าพร้อมแล้วนะคะพี่กอบน้องอ้นต่อสายได้เลยค่ะ เพราะเราได้ทำการ random ไปเรียบร้อยเอารู้สึกว่าจะต้องต่อใหม่นะคะเอาใหม่นะ ต่อสายเลยค่ะ เอาใหม่นะคะต่อสายเลยค่ะ ต่อสายอย่างเข้มข้นมากๆเลยเนี่ย
อัสดาคอสเมติกเพียงคืนเท่านั้น
โอ้โห เสียงดังฟังชัดมากๆเลยนะคะถูกต้องเลยค่ะนี่แสดงว่าเล็งไว้ที่โทรศัพท์เลยเหรอคะเนี่ย ยังอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหล <laughs> ยังอยู่ในสายไหมคะ อ้าว ยัง
ค่ะ
อยู่ในสายนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> แหมท่าทางจะตื่นเต้นนะคะคุณอะไรคะเนี่ย
สุวิมลค่ะ
คุณสุวิมลนะคะลงทะเบียนมาเยอะไหม
อะไรนะคะ
ลงทะเบียนพิมพ์ตัว A มาเยอะไหมคะ
โอ้พิมพ์แค่ครั้งเดียวเองค่ะพี่เล็ก
พิมพ์แค่หนึ่งครั้งเองนะคะแล้วก่อนหน้านี้เคยพิมพ์ไหม
ไม่เคยด้วยค่ะ
เป็นวันแรกด้วยเหรอคะ
ค่ะ
แสดงว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่โชคดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ รางวัลที่ได้นะคะก็จะเป็นอัสดาคิดนะคะพี่เล็กยกเซตให้จะมีทั้ง White Factor นะคะที่จะบูตผิวขาวกระจ่างใสเพียงข้ามคืนจะมี White Mauler ที่จะยกระดับผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็ Water Balance คงระดับน้ำในชั้นผิวป้องกันริ้วรอยก่อนวัยนะคะ อย่าเพิ่งวางสาย
ขอบคุณมากค่ะ
อย่าเพิ่งวางสายนะคะเดี๋ยวขอที่อยู่ไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะเดี๋ยวพี่กอบก็จะคุยขอที่อยู่เอาไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมกันแล้วกันนะคะสำหรับอัสดาคอสเมติกนะคะเพียงหนึ่งคืนเท่านั้นค่ะอัสดาครีมคือนวัตกรรมใหม่ของครีมในยุคนี้ที่จะช่วย boost up เซลล์ผิวหน้า โดยอัสดาครีมจะมีความพิเศษนะคะ ตรงส่วนผสมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เรียกกันว่าไฟโต ESC ค่ะ ซึ่งสกัดมาจากผล Malus domestica หรือแอปเปิลเขียวพันธุ์พิเศษจากฝรั่งเศส ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกับสเต็มเซลล์ของมนุษย์ เมื่อทดลองใช้ก็จะทำให้เสมือนกับเราเนี่ยกลับมามีผิวเด็กเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงแค่คุณลองใช้อัสดาครีมเพียง1คืน คุณตื่นมาจะรับผิวสวยใสในวันใหม่อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลย ที่สำคัญอัสดาครีมค่ะ ได้รับการรับรองจากอย.เรียบร้อย ไม่มีส่วนผสมของสารต้องห้ามทุกชนิด อัสดาคอสเมติกส์เพียง1คืนเท่านั้น แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมเหล่าดาราถึงใช้กัน พิเศษสุดๆเลยนะคะ เฉพาะแฟนรายการลูกทุ่งเน็ตเวิร์กโทรสั่งซื้อตอนนี้ค่ะ ได้รับส่วนลดพิเศษจากอัสดาทันที โทรเลยกดหมายเลขนี้นะคะ 02 929 1055
สวยไม่อั้นสนับสนุนความสวยโดย ASADA Cosmetics เพียงหนึ่งคืนเท่านั้น
ใครที่พิมพ์ตัว A มาแล้วยังพลาดนะคะ ยังไม่ได้มีโอกาสถูก random ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วงของดีเจบัมแล้วก็ดีเจน้ำมนต์นะคะ ยังมีให้ลุ้น แล้วก็ช่วงสายๆแบบนี้ พรุ่งนี้ก็ยังลุ้นได้อีก ยังลุ้นได้อีกหลายวัน สนุกสนานกันนะคะ
รู้ทันหรอกว่าเธอนั้นคิดยังไง ฉันใช่ไก่ให้เธอเลยตอนจนมุม แต่ที่ยอมและอยากให้เธอขยุ่ม มันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรักฉัน เธอคือเสือที่คอยล่าเหยื่ออยากเป็นเนื้อเธอก็ยี่ใช่ว่าฉันนั้นอยากลองดีแต่ฉันมีอาวุธคู่กายอยากให้เสืออย่างเธอสยบลากกระปบผู้หญิงมากมายฉันจะลบให้เธอหมดลายให้เธอกลายเป็นแมวนอนหวด รู้ทันหรอกว่าเธอนั้นคิดยังไง ฉันใช่ไก่ให้เธอเลยตอนจนมุม แต่ที่ยอมและอยากให้เธอขยุ่ม มันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรักฉัน เราสองคนมีอาวุธเรียกกันออกมาตาต่อตาตาต่อตาตาต่อตาเอาฟันต่อฟันเราสองคนลองมาวางลองมาวางเดิมพันเธอกับฉันต่อสู้กันให้มันรู้ไปเธอชนะฉันจะยอมเป็นของเธอฉันชนะเธอต้องยอมเป็นของฉันโอเคไหมข้อตกลงการเดิมพันถ้วยรางวัลการแข่งขันคือฉันเอง รู้ทันหรอกว่าเธอนั้นคิดยังไง ฉันใช่ไก่ให้เธอเลยตอนจนมุมแต่ที่ยอมและอยากให้เธอขยุ่มมันคงคุ้มถ้าเธอตกหลุมรักฉัน เราสองคนมีอาวุธเรียกกันออกมาตาต่อตาตาต่อตาตาต่อตาเอาฟันต่อฟันเราสองคนลองมาวางลองมาวางเดิมพันเธอกับฉันต่อสู้กันให้มันรู้ไปเธอชนะฉันจะยอมเป็นของเธอฉันชนะเธอต้องยอมเป็นของฉันโอเคไหมข้อตกลงการเดิมพันถ้วยรางวัลการแข่งขันคือฉันเอง
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจริงๆเพลงนี้นะคะบทเพลงท้าทายความรู้สึกค่ะงานจากน้องแป้งศิริการกับเพลงลบลายเสือนะคะเพลงสนุกๆที่คุณแนะนำกันไว้ด้วยที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนน้องกุ้งนครสวรรค์บอกว่าพี่เล็กคำว่าอสงไขยแปลว่าอะไรรู้ไหมถ้าพี่เล็กไม่รู้ก็ให้หญิงทิติการเป็นคนบอกสิคะแหมมุกขอเพลงใช่ไหม จากน้องโอค่ะบอกว่าพี่เล็กบางวันอยากลืมก็ลืมไม่ลงอยากจะลบก็ลบไม่ได้เป็นไงก็ไม่รู้นี่ก็เป็นมุกขอเพลงอีกเหมือนกันใช่ไหมคะคุณสัญญาโคราชค่ะสะดวกคุยหรือเปล่าชื่อเพลงนะน้องลูกปัดได้ฟังแล้วนะคะสาวลำน้ำยมหนุ่มลำน้ำน่านค่ะป้าเติบสีขอเพลงนางลวงของมนต์สิทธิ์ให้กับนางบางแคลูกปัดลูกชิ้นแต้มราชรีน้ำพุโจ้นานจังแอดแอดรำเพยแม่สอดคิดถึงมากที่สุดนะคะหนูแซกทองอำพันธ์ด้วยหนุ่มน้อยคนนี้เขาชอบอ้อนน่ะ <laughs> วันนี้ขอเพลงอ้อนป้าให้กับแฟนลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกคนคุณวรพลค่ะรายงานตัวแล้วครับวันนี้ไม่หึงไม่หวงไม่ห่วงแต่จะมาทวงถึงเมาก็รักครับพี่เล็ก <laughs> ทวงเพลง จากบ่าวแอลวังน้ำเขียวนะคะอยากฟังกอดคนนอกใจครับผมแล้วก็มีข้อความจากน้องสมทรงพี่เล็กคะไม่ทราบว่าในห้องบรรยากาศเป็นไงบ้างคะที่เมื่อครู่มิสฉีฉุนมาจัดรายการแต่หนูว่าคุณติ๊กปลาจีนคงจะฉุนกับคำถามของมิสฉีฉุนมากกว่าเพราะคำถามมีเสียงเดียวค่ะแต่ได้ข่าวว่าตอบถูกใช่ไหมคะแม่แพรถามถึงเพลงมาด้วยทำใจไม่ได้ของสิทธิพรค่ะน้องโจ้ปลาจีนค่ะคนนี้ต้องถือว่าเป็นหนุ่มน้อยโซเชียลเน็ตเวิร์กนะบอกว่าเมื่อคืนนี้ผมนอนดึกครับนั่งเล่นอินสตาแกรมกับเพื่อนแล้วก็ขอเพลงดอกไม้ดอกนั้นไม่บานอีกแล้วขอบคุณทุกๆคนที่ยังคิดถึงโจ้อยู่นะคะพี่ทุเรียนค่ะบอกว่าคุณเล็กฝากให้น้องกระตอยลูกว่าน่ารักตลอดไปฝากถึงพี่เติบและน้องโจ้ยังคิดถึงอยู่พี่ทุเรียนฝากกลอนหน้าต่างมาให้น้องสมทรงด้วยฟังข้อความของน้องมานานโขขอชื่นชมในบทความที่แตกต่างบทกุ๊กกิ๊กน่ารักใช่ใครเลยคือนวลน้องสมทรงคนงามเอ่ยดูท่าทางแล้วนี่พี่ทุเรียนก็ยังคงมีบทกลอนที่เป็นเอกลักษณ์นะคะกลอนไม่สัมผัสแต่ก็ยังน่าฟังเหมือนเดิมพี่เล็กจ๋าจ๋าขอฟังเพลงข้าวไหม้ปลาเค็มด้วยจ้าฝากให้กับป้าเติบด้วยนะจากน้องนางบางแค
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
มันอร่อยเหรอเนี่ยข้าวไหม้ปลาเค็ม
เด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ
แต่เพลงเขาเพราะนะ ปิดท้ายกันด้วยเพลงสนุกสนุก กับบรรยากาศตอนหลายคนหิวหิวกันละกันนะคะต้มยำลำซิ่งค่ะ
เศร้าทำไมล่ะ ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าสิผ้ามวล มาเป็นหุ่นส่วนความสุขล้วนๆความสุขล้วนๆม่วนใจงามๆ
ปรุงรสชาติชีวิตให้แซ่บจี๊ดๆในทุกอย่าง แซ่บคือกินต้มยำ
มวนคือฟังลำซิง
ลิงติงลิงตีลิงติงสร้างลำสิ่งให้ใจมันโล่ง
ลงตรงลงโตลงตรงอ้ายอยากชวนน้องสาวมาซิง
เบิ่งโลกในทางรื่นรม
ผสมชีวิตให้มันเนียบนิ่งให้มวนคือฟังลำซิง
ให้แซ่บคือกินต้มยำ เด้อค่ะเด้อ
เอาละนี่พากันยาวยาวยาวไปยาวยาวฟอนให้มวนสุดๆพาใจหลุดจากความเหงาห่างเงาความกลุ่มเบิ้งลบบุ่มทางบวกทั้งมวลเสิงล้วนๆแห่งสิ่งแห่งซอย